สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับณชาในช่องณชานางฟ้าออนไลน์นะคะ ก็วันนี้ณชาก็ เป็นวันแรกนะคะที่ณชาอยากแบ่งปันนะคะในเรื่องราวของณชาได้ศึกษาศาสตร์ทางด้านหนึ่งนะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าหนังสือว่าพลังเนรมิตนะคะณชาก็ศึกษามานะคะ แล้วก็อยากที่จะมาแบ่งปันมาบอกเล่าในช่อง YouTube ของ ตัวณชาเองนะคะ แต่วันนี้ก็มาหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้เตรียมตัว แต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ว่าพลังเนรมิตนะคะ ตรงนี้นะคะ Law of Attraction นะคะ ก็เป็นกฎแห่งการดึงดูดค่ะ ดึงดูดความมั่งคั่ง โชคลาภ ความสำเร็จมาถึงทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะณชาก็อาจจะทำหน้าตาสวยๆนิดนึงนะคะ ในการมาแบ่งปันกับทุกๆท่านนะคะ ก็ วิชานี้นะคะ ก็อยากให้ลองติดตามกันดูนะคะ เป็นวิธีการดึงพลังในตัวเองออกมาใช้นะคะ ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ ที่โด่งดังทั่วโลกได้ในขณะนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา เราฟังสูตรสำเร็จกันเลยนะคะ สูตรสำเร็จนะคะ เป็นวิธีการดึงพลังในตัวเองออกมาใช้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ฉันก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้นะคะ ของท่านดอกเตอร์วิสิตศรีพิบูลนะคะ เอามาแบ่งปันให้นะคะ หนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมดนะคะ อ่า แปด บทมี หกสิบห้า หน้าเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตั้งใจอ่านก็วันเดียวก็อ่านจบเลยนะคะ แล้วฉันก็อ่านรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วก็เห็นว่าดีนะคะ ก็เลยอยากมาแบ่งปัน เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ น่าจะบอกเลยนะคะ ว่าจุดสำคัญเลยนะ จริงๆแล้วเนื้อหาเยอะมากๆเลย ประเด็นสำคัญเลย หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าอยากท้าทายให้ทุกคนลองพิสูจน์ดูนะคะ ว่าที่จริงแล้วเราอยู่กับพลังแห่งจิตมาตั้งแต่เกิดค่ะ นะคะ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น แล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้น และจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ เพราะว่า ตัวเรานะคะมีพลังบางอย่างค่ะในตัว ซึ่งเป็น มนุษย์อย่างเรานะคะ มีอานุภาพในการสร้างสรรค์อะไรก็ได้ตามที่ต้องการค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะ ท่านด็อกเตอร์นะคะ วิสิตศรีพิบูลนะคะ ท่านก็ได้ฝึกและลองปฏิบัติมาแล้วค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ในคลิปต่อไป ใน อี พี ต่อไปนะคะ ณชาจะมาแบ่งปันบทที่หนึ่งถึงบทที่แปด แล้วเดี๋ยวเรามาฉลองความสำเร็จไปด้วยกันในบทบทที่แปดนั่นเองนะคะ เดี๋ยว อี พี ถัดไปติดตามนะคะ บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งเราจะเริ่มใช้พลัง